อ่ะสวัสดีครับเพื่อนๆครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการครัวอยู่ดีกินหวานครับปะกับปีนานเกิมครับนะครับ ของกินลำอยู่ที่คนมักเถอะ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  วันนี้นะครับเพื่อนๆครับอ่าครับปีกหมาแหมแล้วครับ เสือร้องไห้ครับเสือร้องไห้ปะเถอะโถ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  เหมาะขนาดครับ สำอันอย่างก็ไม่กล้าเป็นว่า วันนี้เป็นอันควายหนุ่มเน้อน้องเนี่ยนะครับเสือร้องไห้ควายครับ แต่วันนี้เราจะไม่มาย่างแบบธรรมดาละนะครับวันนี้เราจะมาทำเมนู ควายเสียบเสือร้องไห้ นะครับควายเสียบเสือร้องไห้หรือว่าจิ้นเสียบนั่นเองนะครับแต่วันนี้เราจะมาทำเนื้อเสียบหรือจิ้นเสียบสูตรโบราณนะครับสูตรโบราณตีเปิ่นเสียบขายกันตามงานวัดเนาะว่าเปิ่นจะใส่อะไรอย่างลงไว้พอนะครับเดี๋ยวปีนั้นเกิมขอซอยก่อน ครับ อ่าอันนี้จะเป็น เป็นมันมันนะครับเพื่อนๆนะครับ สายแบบมันแข็งๆนะครับมันหวานๆเนี่ยต้องต้องติดตามเลยนะครับ ใครเป็นสายมันแข็งมันหวานนี่ต้องติดตามเลยนะครับอร่อยมากนะครับอร่อยมากนะ อืมเนี่ยครับ อืมซอยไปน้ำลายปุไปนะครับเพื่อนๆเฮ้ยเนาะ อืม อืมนี่ครับ ก็หั่นหรือซอยนะครับชิ้นพอดีคำนะครับอย่าหนามากนะครับบางได้แต่ก็อย่าบางเยอะเวลาเราบางเยอะเนี่ยเราไปเสียบใส่ไม้เนี่ยมันมันจะติดแห้งติดไม้ไปนะครับมันก็ไม่ค่อยอร่อยละนะครับ ก็ชิ้นพอดีชิ้นพอดีพอดีประมาณสักลูกเต๋าอย่างนี้ก็ได้นะครับหรือจะเล็กกว่านั้นนิดนึงก็ได้นะอ่าเดี๋ยวพี่หนันเกิ้มจะอ่านลองซอยให้เพื่อนๆดูว่าจะเอาชิ้นขนาดไหนอีเนาะ นี่ครับเป็น เป็นเนื้อเสียบเสือร้องไห้นะครับ ชิ้นก็ นี่ ประมาณอย่างนี้ครับอ่าเนี่ยครับประมาณหัวแม่มือเลยนะก็หนาประมาณสักครึ่งเซนนะครับนิดๆนะครับ นะประมาณอย่างนี้นะครับก็ นี่ครับ มันเนี่ยเก็บใส่ปากเลยก็ได้นะเพื่อนโอเคนะเพื่อนๆนะเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าปีนั้นเกิมขอซอยให้เซตเรียบร้อยก่อนเดี๋ยวเรามามักสูตรโบราณกันครับทำจิ้นเสียบครับ อ่ะหลังจากที่เรา หั่นหรือซอยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะได้ประมาณอย่างนี้ครับชิ้นแบบอ่าพอดีพอดีแบบนี้เลยนะครับอ่าเราจะมาหมักกันครับการหมักเนื้อเสียบเนี่ยต้องใช้เวลานานนิดนึงนะครับแต่การหมักสูตรโบราณเราจะใส่อะไรบ้างลองมาดูครับอย่างแรกนั่นก็คือนี่เลยครับเพื่อนๆ เมล็ดผักชีอ่าหรือเม็ดผักป้อมบ้านเฮานั่นเองจะมีความหอมนะครับ ความหอมเตะจมูกอย่าใส่เยอะนะอย่าใส่เยอะนะถ้าใส่เยอะเนี่ย ก็จะทำให้มัน เขาเรียกว่าตอนปิ้งตอนย่างเนี่ยมันจะมีไหม้แล้วก็จะเกิดกลิ่นนะครับใส่ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะ แล้วก็ตามด้วยรากผักชีนะครับใส่เข้าไปนะรากผักชี กระเทียมนะหรือหอมก็ได้นะอันเดียวกันนะ นะครับใส่ลงไปประมาณ สองหัวนะครับ แล้วก็เติม แล้วก็เกลือนะครับครึ่งช้อนชา โขลกครับ โขลกแบบให้ละเอียดเลยนะเพื่อนๆแบบละเอียดมากที่สุดนะ โดยเฉพาะเม็ดผักชีเมล็ดผักชีหรือเม็ดผักป้อมนะ แต่ถ้ามิสเตอร์เอ็มทำกินคนเดียวเนี่ยมิสเตอร์เอ็มจะใส่เยอะมากนะครับเม็ดผักป้อมถึงแม้มันจะขมมันจะอะไรก็แล้วแต่นะแต่ก็ชอบพอดีว่า อันนี้แม่บ้านเขาจะกินด้วยนะครับต้องทำแบบพอดีพอดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แม่บ้านก็ชอบคอมเมนต์ว่าอย่าทำแบบเอาใจตัวเองสิต้องให้คนอื่นเขาทำตามได้ด้วยนะครับ ก็เลยว่าพักหลังๆเลยต้องลดลดลงมาบ้างนะตามใจตัวเองไม่ได้ละนะเผื่อเพื่อนๆเอาไปทำตาม มันจะได้แบบรสชาติกลางๆแล้วเพื่อนๆก็จะได้เอาไปแต่งไปเติมได้นะครับอืม เสร็จเรียบร้อย นี่นะครับหน้าตาของ เครื่องหมักของเรานะครับใส่ลงไป <laughs> มันดูเล็กน้อยเหลือเกินนะครับนี่ เสร็จเรียบร้อย โอเคครับมาเรามาปรุงอุ๊ย <laughs> เรามาปรุงรสกันครับ อ่าอย่างแรกที่ใส่เหมือนเดิมเลยนะครับ ผงปรุงรสนะครับหนึ่งช้อน ผงชูรสหนึ่งช้อนนะครับ ถ้าใครไม่กินก็ไม่ต้องใส่เนาะเพิ่มน้ำตาลได้นะครับหรือว่าเพิ่มผงปรุงรสได้ น้ำตาลนะครับรสชาติเนี่ยนะครับก็จะออกไปทางหวานหอมแล้วก็มีเผ็ดติดลิ้นนิดๆนะครับความเผ็ดไม่ได้เกิดจากพริกนะน้ำตาล ประมาณสองช้อนเลยนะครับ รสชาติเขาไม่ได้ติดติดเผ็ดจากพริกอ่าสรุปว่ากันมาอีกทีนึงนะครับ เขาจะเผ็ดจาก เมล็ดผักชีเผ็ดจาก กระเทียมนะครับแล้วก็เผ็ดจากพริกไทยนะครับพอดีเม็ดพริกไทยของเราหมดนะครับจริงๆแล้วถ้า มีโอกาสเราจะจะถ้าถ้าเป็นไปได้เราจะใช้เม็ดพริกไทยสดนะครับในการตำแต่เป็นแห้งๆนะแล้วก็ น้ำมันหอยหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ จุดเด่นของการหมักนี้ต้องหวานนำนะเพื่อนๆนะหวานแล้วหอมนะครับหวานแล้วหอมเหมือนหมักปีกไก่อ่ะปีกไก่โบราณปีกไก่หน้าวัดนะ ครึ่งช้อนโต๊ะครับ ถ้าใครชอบ กลิ่นน้ำปลาก็สามารถใส่ไปได้แต่เวลาเราปิ้งมามันจะกลบทุกอย่างเลยนะเพื่อนๆเห็นไหมเวลาวิธีเวลาเราหมักเราจะไม่ใส่น้ำปลากันเลยเพราะว่ามันจะไป ไปบดบัง วัตถุดิบหลักนะครับแล้วก็คลุกเคล้า คลุกเคล้า เนื้อเสียบจี้นเสียบนี่ทำเป็นใส่ถุงมือนะเมื่อกี้มักจี้นเนาะ อี พี ที่ผ่านมานี่มักจี้นมาหันใส่อย่างสักอย่างเลยเพื่อนๆเลย แนะนำนะเนื้อเสียบต้องแบบติดติดมันนะแล้วก็วันนี้เราส่วนที่เราเอามาทำเนื้อเสียบนี่ก็คือเสือร้องไห้นะเพื่อนๆเป็นบริเวณเป็นเนื้อที่แบบเอามาทำเนื้อเสียบเนี่ยอร่อยมากนะครับกับอีกส่วนหนึ่งก็คือเนื้อแกงนะครับถ้าไปเราไปถามซื้อเขาเนี่ยเอาแบบเนื้อแกงอะไรเงี้ยนะแต่มันจะเหนียวกว่าตัวนี้อีกนะนะครับมันจะเหนียวกว่าอีกฉะนั้นเราต้องหมักนานกว่าอีกนะ ตัวนี้ไม่ใส่แป้งมันนะครับไม่ใส่นะครับเพราะว่าเวลาเราไปปิ้งเนี่ยแข็งเป๊ก <laughs> นะครับแข็งแบบโอ้โหกรอบกรุบกรุบเลยนะ อ่าโอเคครับก็เดี๋ยวเรา จะหมักกันไว้แบบนี้นะ เนี่ยนะครับหมักแบบนี้โดยที่ไม่แช่ตู้แล้วนะครับจะหมักแบบนี้ประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงเดี๋ยวเย็นนี้เราจะมากินกันนะครับก็จะ อ่ะก็ หลังจากที่เรา หมักเนื้อนะครับเรียบร้อยแล้วแล้วก็ให้แม่บ้านสายเขียวเขาเสียบนะครับ ก็เสียบเรียบร้อยแล้วหน้าตาก็จะเป็นประมาณอย่างนี้นะครับก็วิธีเสียบก็เราก็จะเสียบสลับเนื้อสลับมันอย่างเงี้ยนะครับเนื้อสลับมันเนี่ย อันนี้แม่บ้านจะขายไม้ละสิบบาทนะครับปีใหม่ ไทยเราเนี่ยเออปีใหม่สากลเนี่ยใครจะสนใจก็สั่งได้นะครับแต่วันที่คลิปลงก็เลยปีใหม่ไปแล้วงดสั่งนะครับ เพราะว่าสิบบาทขาดทุนครับ ยี่สิบนี่ยังไม่ได้ยังไม่ได้ทุนเลยนะครับนี่นะเพราะเป็นเสือร้องไห้แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ หน้าตาก็จะประมาณแบบนี้นะเสียบประมาณนี้นะ ก็ หลังจากที่เราปิ้งมานะครับอันนี้ พี่หนันเกื้อมก็ปิ้งมาด้วยนะครับก็ชิมไปด้วยกินไปด้วยนะครับหน้าตาก็จะประมาณอย่างนี้อ่าสวยงามแบบนี้เลยนะครับ รสชาติจะเป็นยังไงเนาะนะครับไม้นี้ต้องยกให้ พี่โชกุนเขาก่อนอ่ะเอาจานมานะครับ แต่ก็หลักฐานความอร่อยก็อันนี้นะครับนะ หลักฐานความอร่อยนะพี่โชกุนเขาก็รอนะครับอีกสองไม้นะอีกสองไม้พี่โชกุนจะอิ่มละ อีกสองไม้ก็อิ่มละนี่อีกไม้หนึ่งนะครับ ส่วนของพี่หนันเกอร์ไม้นี้เลยก็แล้วกัน นะ สุกบ้างนะครับ อ่ามีเดียมบ้างมีเดียมแรบ้างเป็นธรรมดา ก็ใครที่สนใจนะลองทำดูนะครับ เสือร้องไห้เนี่ยเอามาทำแบบนี้นะครับ เคี้ยวอร่อยทานอร่อยนะครับมันมีความหวานเนื้อมีความเปื่อยนะครับ ก็มีความเหนียวนิดๆตรงบริเวณที่เป็นเอ็นเนาะ เพราะว่าเสือร้องไห้เนี่ยมันคือส่วนของหน้าอกวัวหน้าอกควายนะครับ ถ้าเป็นคนเหนือเรียกว่ามันอกนะถ้าใครมาซื้อเนื้อแถวภาคเหนือนะครับว่าเสือร้องไห้เนี่ยเขาอาจจะอาจจะไม่รู้จักอย่างนี้นะเขาบอกว่ามาซื้อมันอกนะอ่ามันอกงัวมันอกควายนะครับก็จะได้กินนะครับ นี่ครับอ่าเห็นไหม เนื้อแบบ ฉ่ำๆแบบนี้นะครับเสือร้องไห้รสชาติเนื้อก่อน อืม เห็นไหมครับเปื่อย เราหมักเรียบร้อยแล้วเขาจะได้หวานได้เค็มนะครับ และที่สำคัญจะได้กลิ่นหอมนะเพื่อนๆ กลิ่นก็จะหอมออกเม็ดผักชี กระเทียม รากผักชีนะครับแล้วก็หอมเครื่องปรุงพริกไทยอะไรเงี้ย นะ อืม มันแตกในปากเพื่อน ก็ ที่จริงก็เข้ากับบรรยากาศฤดูหนาวแบบนี้นะครับ กับ เมนู เนื้อเสียบเนื้อปิ้งนะ หรือคนเมืองฮ้องจิ้นเสียบจิ้นเสียบนะครับก็จะได้ประมาณอย่างนี้นะ กินได้ทั้งคืนนะอยู่ได้ทั้งวัน กินหนึ่งชิ้นนะครับบางชิ้นเนี่ยติด เอ็น เอ็น เนี่ย หนึ่งชิ้นเนี่ยข้าวได้ได้ข้าวได้ไหหนึ่งนะครับกินข้าวได้ไหหนึ่ง แต่นี่เปื่อยนะครับเพราะว่า หมักมา หนึ่งคืนกับอีกหนึ่งวันเต็มๆเนาะตอนแรกว่าจะกินตอนเย็นพอดีมี ภารกิจเร่งด่วนก็เลยไม่ได้ทานตอนเย็นนะครับ ก็ผ่านมาหนึ่งคืนนะ รสชาติไม่มีปัญหาเพราะว่าเราใส่กระปุกเนาะ แล้วก็แช่ตู้เย็นไว้นะครับ ใครที่มาสายแบบมันๆแบบนี้นะ อร่อยแน่นอนครับ อืมโอเคครับใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมให้กำลังใจกันนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รวมถึงกดกระดิ่งนะครับเพื่อช่องครัวอยู่ดีกินหวานของเรานะครับวันนี้มานำเสนอเมนูจี้นเสียบจี้นเสียบในส่วนของเสือร้องไห้นะครับโคตรล้ำโคตรอร่อยเลยนะครับเอาละครับฝากติดตามรับชมกันเลยนะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ